ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงหัวใจวายค่ะ คนที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะ คือคุณหมอธีรวีร์ วีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะหัวใจวายนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคไหมคะ
บางคนก็จะเรียกแค่ภาวะนะครับ เพราะว่า
อ๋อค่ะ
โรคหัวใจหลายๆชนิดเนี่ยก็นำไปสู่ภาวะหัวใจวายได้ทั้งหมดนะครับหัวใจวายก็คือหัวใจไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้
อืม ค่ะ
นะครับ หัวใจมีหน้าที่ในการรับเลือดของจากร่างกายไปแล้วก็บีบไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหัวใจทำงานไม่ดี
อืม
หัวใจก็ไม่สามารถบีบเลือดไปเลี้ยงได้
ค่ะ
นะ เมื่อบีบไปไม่ได้ร่างกายก็จะขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับ
อืม
รวมถึงตัวหัวใจเองด้วย ตัวหัวใจก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติ
ค่ะ
นะ ก็อาจจะมีอาการของน้ำท่วมปอดหรือขาบวม
อืม
นะครับ เป็นอาการที่เราควรจะต้องสังเกต คนส่วนใหญ่ที่จะมาก็คือมาด้วยอาการเหนื่อยง่าย นะครับ เช่นเดินเดินอยู่ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เดินไม่ค่อยไหว ขึ้นลงบันไดเคยขึ้นลงได้ ทำไมเริ่มเหนื่อย อันนี้เป็นอาการเตือนว่าหัวใจไม่ปกติ
อืม ค่ะ
อาจจะต้องไปเช็คนะครับ เพราะว่ารอให้หัวใจวายนั่นคือมันช้าเกินไปแล้ว นั่นคือหัวใจทำงานไม่ได้แล้ว เริ่มบวม เริ่มน้ำท่วมปอดแล้วครับ
ค่ะถ้ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจแล้วเพราะหลายคนมองว่าโรคหัวใจมันมีหลายโรคนะคุณหมอบางทีเราได้ยินโอ๊ยคนนั้นป่วยเป็นโรคหัวใจเราฟังแล้วก็เรารู้สึกตกใจนะว่าอุ๊ยมันร้ายแรงมะมันร้ายแรงมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันมีหลายโรคที่เรียกว่าโรคหัวใจ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะนิดเดียวจากอดนอน
ใช่คะ ค่ะ เออ
วันนี้ไปเจอคุณหมอ คุณหมอตรวจแล้วพบหัวใจเต้นผิดจังหวะนะ เดี๋ยวพยายามพักผ่อนมากๆ คนไข้ก็เข้าใจแล้วฉันเป็นโรคหัวใจ
เออ เออ
นะ มันก็อาจจะเหมือนกับบางคนที่เป็นคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะก็มี
ค่ะ
หรือคนสูงอายุหน่อย หรือคนที่เป็นเบาหวานความดันก็จะมีเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
คนนั้นก็เรียกโรคหัวใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินคนบอกเป็นโรคหัวใจอ่ะ
อืม
บางทีเราต้องถามลึกๆหน่อยว่าตกลงเป็นชนิดไหนครับเป็นลิ้นหัวใจ
ค่ะ อืม
หรือเป็นตัวกล้ามเนื้อหัวใจ
ค่ะ
หรือเป็นที่หลอดเลือดหัวใจครับ
อันนี้ก็จะต้องเกิดจากการวินิจฉัยของคุณหมอว่าจะได้บอกว่าเป็นประเภทไหนหรือว่าเรียกว่าโรคหัวใจแบบไหน
ใช่ครับ เพราะความรุนแรงต่างกัน
ค่ะวันนี้เราจะพูดถึงหัวใจวาย
ครับ ครับ
คุณหมอคะสาเหตุหลักๆเขาเนี่ยเกิดจากอะไร
สาเหตุของหัวใจวายก็เกิดจากโรคหัวใจเดิมของเขาอะครับ
อืม
ที่อาจจะควบคุมไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถที่จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้นะครับ
อืม
อย่างที่บอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าการรักษาของมันก็คือพยายามคุม โรคหัวใจที่เราเป็นอยู่ให้ดี
ค่ะ
เช่นคุณหมอบอกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะต้องกินยาควบคุมการเต้นของหัวใจก็ควรจะกินต่อเนื่อง
อืม
ไม่ใช่ว่ากินกินบ้างหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือคนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากความดันที่สูง เบาหวานคุมไม่ดีไขมันในเลือดสูง
อืม
ก็ต้องพยายามควบคุม เพราะถ้าเกิดไม่คุมเมื่อไหร่ มันจะเกิดเป็นว่าหัวใจก็จะเริ่มทำงานไม่ดีละ
อืม
เมื่อไม่ดีต่อไป บีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่ได้ ต่อไปก็จะเริ่ม มีน้ำท่วมปอด
อื
มีขาบวม
ม ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะนำมาสู่ว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลต้องไปให้ยาขับปัสสาวะหรืออาจจะต้องไปมีการผ่าตัดในอนาคตครับ
ค่ะคือจากการสังเกตอาการก็คือเป็นเบื้องต้นนะคะเพราะว่าถ้าบางคนที่เขาเป็นโรคนี้โรคหัวใจอยู่แล้วเอาถ้าเป็นอาการที่คุณหมอบอกเขาก็คงเช็คตัวเองได้เร็วขึ้นแต่คนที่สุขภาพแข็งแรงแล้วคุณหมอโอกาสที่จะหัวใจวายมีไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ก็เจออยู่เรื่อยๆครับเวลาเราเห็นข่าวใช่ไหม
อ๋อค่ะๆๆคุณหมอ
วิ่ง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 อยู่ล้ม
ล้มลงไปเลยทั้งที่บางคนแข็งแรงเป็นนักกีฬาหรือว่าบางคนเนี่ยดูแลสุขภาพดี healthy แต่สุดท้ายทำไมเหมือนว่าถ้าเป็นภาษาอีสานหรือโซนบ้านนี่คือบางทีไปพบเนี่ยนอนแบบ
อือฮึ ใช่ครับ นอนนิ่งไปแล้ว
ไหลตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่เราไม่ได้รู้สาเหตุว่าเออเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ครับ ครับ
อืมคุณหมอ
ที่เจอบ่อยๆก็คือในคนที่อายุน้อยๆนะครับเกิดจากลิ้นหัวใจ มันปิดไม่สนิท
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นทำให้เกิดเวลาออกใช้แรงเยอะเมื่อไหร่เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าหัวใจทำงานได้ไม่ดีซึ่งบางทีถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเยอะจะไม่รู้
อืม ค่ะ
นะคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนแล้วอาจจะเริ่มวิ่งแล้วนะ
เออ
ไม่ได้ไปเช็คร่างกายก่อนอันนี้อันตรายครับนั้นเลยฝากไว้ว่าถ้าเกิดใครจะเริ่มหันมาออกกำลังกาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ควรจะต้องไปเช็คสุขภาพก่อน นะเบื้องต้นก่อนเช่นอาจจะเจาะเลือดตรวจคลื่นหัวใจไปเดินสายพานดูหน่อยยิ่งประวัติกรรมพันธุ์มีหรือเปล่าครับพ่อแม่
อืม อ๋อ ค่ะ
ถ้าพ่อแม่เป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุ 45-50
อืม
อันนั้นแสดงว่ามีโอกาสที่ ถ่ายทอดไปถึงลูกหลานได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูประวัติด้วยนะครับดูว่า คนในบ้านเราเป็นโรคหัวใจกันทุกคนเลยนะ
อา
แล้วเราก็ต้องมีความเสี่ยงแล้วครับดังนั้นเราต้องไปปรึกษาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราดูจากอาการแบบนี้เราดูไม่ออกว่าเราเป็นหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องมีการทำเอ็กโคก็คืออัลตราซาวด์หัวใจดูซิว่าหัวใจผิดปกติไหมเอ็กซเรย์ดูหน่อย
อืม ค่ะ
หรืออาจจะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรืออาจจะมีการตรวจอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เอาไว้เช็คดูว่าหัวใจเราปกติไหมครับ
อืม ค่ะภาพรวมแบบนี้ถ้ารู้แล้วว่ามีอาการแบบนี้แล้วเวลาเดินไปพบคุณหมอนี่คือแนวทางการรักษาคุณหมอจะแนะนำยังไงดีคะ
ก็คุณหมอก็คงจะต้องถามประวัติก่อนแล้วครับอาการนี้อาการของหัวใจไหม
อืม ค่ะ
เจ็บหน้าอกแบบนี้เหนื่อยง่ายแบบนี้นอนราบไม่ได้ขาบวมบางทีก็จะตรวจดูเรื่องของหัวใจให้ก่อนเลยครับถ้าอาการมันเข้าข่ายของโรคหัวใจนะครับก็คือทั้งเอ็กซเรย์เจาะเลือดนะครับตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับแล้วก็ทำเอ็กโคหรือที่เรียกว่าอัลตราซาวด์ดูของหัวใจซึ่งจะเห็นทั้งหมดเลยครับเห็นลิ้นหัวใจเห็นการบีบตัวของหัวใจต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราสบายใจได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นก็ไม่ต้องตกใจ นะครับเพราะว่าเราใช้งานมันมาหลายสิบปีใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นอะไหล่
บางคน 4 50 60 ปีแล้วมันใช้งานมาเยอะมันก็ต้องมีหินปูนไปเกาะบ้างมันก็ต้องมีการบีบไม่ปกติบ้าง
อืม ค่ะ
ไม่ต้องตกใจครับยังไงก็ตาม
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาก็ต้องพยายามที่จะแนะนำอยู่แล้วว่าอ่ะงั้นก็ต้องกินยาตัวนี้คุมอาหารอย่างนี้อย่ากินเค็มนะ
อืม ค่ะ
อย่ากินของมันของทอดนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สำคัญอีกอันนึงคือถ้าเกิดใครมีเรื่องของ เส้นเลือดหัวใจตีบหรือหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยต้องพยายามลดของหวานนะครับ
อืม ค่ะนี่สำคัญเลยนะ
เพราะว่าของหวานจะทำให้หลอดเลือดอักเสบง่าย
<chuckles> ค่ะ
เมื่ออักเสบง่ายไขมันที่เรากินเข้าไปก็จะไปอุด
อืมอืม
นะไปอุดหลอดเลือดแล้วก็อาจจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้
คำว่าหัวใจคือเป็นสิ่งสำคัญนะคะสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่จริงๆแล้วหัวใจวายร้ายแรงไหมคะ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าหัวใจวายอะครับเป็นภาวะที่อาจจะทำให้เกิดเสียชีวิตได้นะครับแต่ไม่ต้องตกใจครับบางคนสามารถใช้ชีวิตอยู่กับภาวะหัวใจวายได้เพียงแต่ว่าให้เรารู้จักในการดูแลตัวเองครับพยายามคุมอาหาร นะที่มันไม่ถูกต้องนะครับลดของเค็ม นะครับคุมเบาหวานคุมความดันให้ดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะ พบคุณหมอรักษาต่อเนื่องนะครับส่วนใหญ่อาการภาวะหัวใจวายก็จะคุมได้ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ดูแลต่อเนื่องครับ
ค่ะใครๆก็สามารถเป็นได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจอ่อนไหวนะคะคุณหมอต้องเข้มแข็งนะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้และที่สำคัญคนที่เป็นโรคหัวใจประเภทต่างๆก็จะได้รับมือด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี